สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงความสำคัญของการวัดสัญญาณชีพกันนะครับ หลายๆคนเนาะทุกคนนะครับ เวลาที่เราเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับ เราก็มักจะได้วัดชีพจรนะครับ วัดไข้ วัดความดันโลหิตใช่ไหมครับ นั่นก็คือสัญญาณชีพนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นผู้ป่วยทั่วไปเนาะเวลาเราที่ที่เราเดินเข้าไปในโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ยื่นเอกสารที่เวชระเบียน สักพักหนึ่งเรานั่งพักเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ เรียกเราไปซักประวัติเนาะอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยครับเราก็จะได้มีการวัดสัญญาณชีพต่างๆนะครับ ซึ่งสัญญาณชีพในที่นี้ทางการแพทย์เราก็จะเรียกว่า vital sign นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยความดันโลหิตนะครับชีพจร อัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็อัตราการหายใจนะครับ ซึ่งความดันโลหิตเนี่ยก็จะมี สอง ค่าด้วยกันนะครับ systolic pressure กับ diastolic pressure นะครับ ความดันตัวบนกับความดันตัวล่างเนาะ ก็จะเช็คดูว่าความดันสูงไหม ความดันต่ำหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าความดันต่ำเนี่ยก็ก็อาจจะเสี่ยงหน้ามืดเป็นลมได้เนาะ ความดันสูงก็อาจจะช็อกได้ใช่ไหมครับ เสี่ยงได้หลายอย่าง ต่อมาการวัดอุณหภูมิร่างกายก็คือการวัดไข้เนาะ ถ้าอุณหภูมิในร่างกายมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสเนี่ย หมายถึงว่าร่างกายของคนเราเนี่ยเริ่มมีไข้แล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องดูว่ามีไข้หรือเปล่า แล้วไข้เนี่ยอยู่ระดับไหน ไข้ต่ำ ไข้ปานกลาง ไข้สูง หรือไข้สูงมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาวัดชีพจรกัน หรือว่าเพานะครับ ชีพจรก็จะบ่งชี้ถึงอัตราการเต้นของหัวใจว่า หนึ่ง นาทีเนี่ยเต้นกี่ครั้งนะครับ ซึ่งปกติก็ไม่ควรเต้นมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเต้นเร็วไปหัวใจก็เต้นเร็วเนาะนะครับ ก็ไม่ค่อยดี และสิ่งสุดท้ายคืออัตราการหายใจนะครับ ภายในหนึ่งนาทีเราหายใจอยู่กี่ครั้งนะครับ หายใจเข้า หายใจออกเนี่ยนับเป็นหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยครับ คนเราอ่ะยิ่งเด็กยิ่งหายใจเร็ว พอยิ่งอายุเนี่ยมากขึ้น ก็ยิ่งหายใจช้าลงนะครับ แต่ทั้งเนี้ยคนบางกลุ่มก็อาจจะหายใจเร็วได้เหมือนกันนะครับ บางอย่างเช่นคนเป็นหืดหอบอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะตอนนั้นอาจจะเป็นอะไรสักอย่างเงี้ยเนาะ เออ ก็อาจจะหายใจเร็วขึ้นก็ได้นะครับ ซึ่งสัญญาณชีพนะครับ ความสำคัญเขาก็คือเพื่อประเมินอาการนะครับ ว่าเราเนี่ยมีสัญญาณชีพเป็นยังไงบ้างนะครับ มันจะบ่งบอกถึงการมีชีวิตอยู่ของบุคคลนั้นๆนะครับ ถ้าสัญญาณชีพของเราเนี่ยมีค่าใดค่าหนึ่งที่ผิดปกติไปนะ มันก็จะบ่งบอกถึงพยาธิสภาพที่อาจจะเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา หรือพยาธิสภาพที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับ อย่างเช่น อุณหภูมิร่างกายที่สูงขึ้น ก็อาจจะบอกว่าเราเนี่ยอาจจะมีไข้อยู่ก็ได้ ซึ่งไข้ก็เกิดจากการติดเชื้อนะครับ อาจจะเป็นเชื้อจุลชีพก่อโรคต่างๆนั่นเองนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องวัดสัญญาณชีพในโรงพยาบาลนะครับ ประมาณ